ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะฮะ FC นะครับ วันนี้นะฮะ ก็จะมาอัปเดตนะครับเนาะ นะครับ ธุรกิจ 100 ล้าน <laughs> นะฮะ อันดับแรกนะครับ ธุรกิจตัวใหม่นะครับ ธุรกิจอันใหม่นะฮะ ที่ทำเสร็จแล้วได้เลี้ยงแล้วนะฮะ ก็คือตั๊กแตนนะครับ โอเคนะครับ ไปดูตั๊กแตนก่อนใกล้ๆ นะฮะ นี่นะฮะ FC นะครับ ตั๊กแตนปาทังก้านะฮะ ตัวเล็กๆ อยู่นะครับ นี่นะครับ ไต่ มันก็ยังตัวเล็กๆ อยู่เนาะนะครับ นี่ แนวใหม่ อาหาร ไม่ใช่นะ อาหารใหม่ อาหารชนิดใหม่นะ ตั๊กแตนปาทังก้านะฮะ ประมาณอายุได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ 3-4 วันก็โตๆ แล้วเนาะนะครับ FC ว่าถ้าเป็นโม ฟักออกมาจากไข่ ไข่ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไข่ตั๊กแตนนะฮะ เขาขายละขีดละ 200-300 นะ หมดประมาณ 500-600 นะ นี่ที่สามารถลงทุนนะ ทำตั๊กแตน เลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับผม ก็จะทำเป็นเลี้ยงง่ายๆ เนาะ เลี้ยงได้ทุกที่นะครับ ขอแต่แค่ได้แบบว่าทำเล้าหรือทำที่อยู่ให้มันนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะฮะ FC ดูดินะครับ เปิดดูข้างใน นี่นะฮะ มันยังตัวเล็กๆ อยู่นะครับ FC นะฮะ ก็จะตามพื้นนะเห็นมากกว่านะครับผม อันนี้ครับ ขี้ตั๊กแตนนะครับ ที่จะเพาะเลี้ยง ที่ไข่มันนะ FC นี่นะครับ ตั๊กแตนเพิ่งเลี้ยงนะฮะ นะครับ เห็ดต้องดูวันต่อวันใช่ไหม แต่วันนี้นะครับก็ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่โผล่นะฮะ ส่วนเห็ดนะครับผม เย็นนี้เนาะนะครับผม นะครับ ทางเข้าบ่อกบนะครับ อาจจะยากหน่อย เกิดเป็นคนจนมันต้องดิ้นรนขนาดนี้เลยเหรอ ชีวิตคนเรานะฮะ มันไม่เท่ากันจริงๆ นี่บ่อกบนะฮะ FC ว้าว รอยพวงหลังนะฮะ ก็อัปเดตนะครับ ทุกๆ วันเลย บ่อนี้นะครับ ตัวเบ้อเร่อนะ ตัวเบ้อเร่อกระโดดช้านะครับผม นี่นะครับ ไงเพื่อนนะครับ ก็เอาให้อาหารมาแล้วเนาะนะครับ ถ้ากินเยอะมันก็จะอ้วนไปกันใหญ่นะฮะ FC ก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำนะครับ 3 วันเปลี่ยนครั้งหนึ่งอย่างเนี้ยนะครับ FC ถ้าไม่เปลี่ยนเลยน้ำมันก็จะเน่า น้ำเหม็นขนาดเลยนะฮะ FC นะครับ นี่นะ ท่อที่ทำนะครับ FC นะ ต้องมีท่อระบายออกไปนะครับผม ทำท่อแล้วนะ เวลาเปลี่ยนน้ำก็จะได้ปล่อยตามท่อตามอะไรเลยนะครับผม ไก่นะฮะ พื้นที่ไก่นะครับ ก็ยังหาซื้อลูกไก่ลูกอะไรมาไม่ได้นะครับ แต่ว่ามาดูที่นี่นะครับ FC ตัดอ้อยแล้วเนาะนะครับ จะทำอะไร นี่นะฮะ อ้อยหลังบ้านของผมก็ตัดแล้ว แม่ผมก็มาตัดอ้อยตัดอะไร ว้าว ก็จะ อันนั้นเป็นชั่วคราวนะ FC แล้วก็จะย้ายมาตรงนี้ โอ้ย มัด เอาไปปลูกนะเนี่ย อ้อยนะครับ เป็นไร่ สุดยอด ออกมาตัดออกหมดแล้วนะ พนักงาน นี่นะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ FC แต่ว่าอ้อยสวยนะครับ จริงๆ สวยจริงๆ ปุ มันตัด นี่นะฮะ ก็จะเคลียร์ออกพื้นที่ออกให้หมดนะครับ FC แล้วก็จะทำบ่อกบ เป็นบ้านนะฮะ
เอาพร้ามาตัดแต่ว่า มึงคือมีมาอย่างเงี้ยกู
เอาเถอะ
มึงคือไม่เอามาถ่ายเอาขวงยอดอ้อย
มาถ่ายได้นี่ นี่นะครับ
ยายนี่เลี้ยงจากตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ให้ตั๊กแตน
อ่าฮะ จักไร่นี่นะ ไร่หนึ่งนะ FC ก็จะตัดออกไปแล้วก็จะทำบ่อถาวรอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็เป็นฟาร์มด้วย นี่นะครับ ใกล้แล้วนะฮะ เสีย โอ้โห อันนี้คุมงานวะ วะ คุมงานแม่นวะนี่
เถ้าแก่นี่
แล้วเถ้าแก่ อันนี้เถ้าแก่นะครับ ดู ตัดนะฮะ อ้อยนะครับ มีพนักงานประมาณห้าหกคน เจ็ดคนนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ออกมาดูนะครับ เพิ่งจะออกมาดูนี่นะฮะ ก็ใกล้บ้านนะ FC หลังบ้านผมเองนะครับ FC นี่นะ บรรยากาศนะครับ รอบๆ นะครับ FC นะครับ ก็จะหาเลี้ยงครอบครัวเนาะ FC นะครับ ก็รับจ้างนะฮะ ตัดอ้อยตัดอะไรนะครับผม ตัดออกนะฮะ ก็จะมีอาหารตั๊กแตนคือยอดอ้อยนะฮะ FC เนาะ นี่นะครับผม แล้วก็เพื่อนนะฮะ สมัยเพื่อนนะฮะ อยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ FC ตัดอ้อยตัดอะไร นี่นะครับ ว้าว เจ้านาย <laughs> ตัดแต่เช้าพู้นละ
นี่แหละ เฮาก็มาตัดนี่ดิเนี่ย
บ่ นะครับ ตัดดอนเรือนี่นะ
ดอนพุ้นเหรอ
อ๋อ บุกเข้าไปละ ตัดดอนเข้าไปนะครับ
มาตัดเอานี่แหละ
ผักกระถิน
เออ ไปสางไว้นี่แหละ สางลงสักวันมันสูง เอาลำอ้อยมันอ่อนพุ้น
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ FC นะครับ ก็ตามที่ FC ได้เห็นนะฮะ ก็เคลียร์อ้อย เคลียร์อะไรออกให้หมดนะครับ เรียบร้อย นะครับผม โอเคนะฮะ ประมาณนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม